โอเคครับ สวัสดีครับ ก็มาต่อนะครับ ในคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็จะมีพูดเรื่องของการทำ Meta นะก็ยังอยู่ใน part ของการทำ deploy นะครับ คราวนี้เนี่ยไอตัว Meta นะครับที่ใช้ในการโชว์พวก title description หรือรูปภาพอะไรเนี่ยไอคอนเราเนี่ย จริงๆ เราสามารถทำเป็นลักษณะแบบเขาเรียก dynamic ได้นะครับ dynamic ยังไงนะครับ ผมยกเคสนี้แล้วกัน ผมไปที่หน้า stock นะ ถ้าเกิดผมเอาเมาส์ไป hover ตรงบริเวณเนี้ยก็จะเห็นว่ามันคำว่า cm stock ตลอดถูกต้องป่ะนะครับ ซึ่งในเคสนี้เนี่ย cm stock เนี่ยก็จะมาจาก part ที่เป็นตรงบริเวณแอปใช่ไหมครับ แล้วก็น่าจะเป็นตรง layout แล้วก็เป็น meta ตรงบริเวณนี้ แต่คราวนี้เราลองคิดโดยว่าถ้าเกิดมันเป็นหน้าพวก e-commerce เป็นสินค้าแต่ละตัวเนี่ยมดตัวอย่างเนี่ยผมกดเข้าไป ผมก็อยากจะเขาเรียกว่าให้มันโชว์นะครับตัวชื่อสินค้าเนี่ยนะครับในฐานะของ Meta เนี่ยก็จะเห็นว่าถ้าเกิดผมเอาเมาส์ไป hover เนี่ยมันยังคงเป็น cm stock อยู่ ซึ่งแน่นอนเราจะเปลี่ยนชื่อมันเนี่ยก็เปลี่ยนได้ แต่ว่าถ้าเกิดเราจะเปลี่ยนแบบ dynamic เนี่ยนะครับให้มัน based on ชื่อพวกเนี้ยเออเฮ้ยทำยังไงวะนะครับหรือไอคอนเนี่ยให้มัน based on พวกเนี้ยทำยังไงนะครับก็ในกรณีเนี่ยนะครับมันก็จะมีเทคนิคเขาเรียกว่าเป็น dynamic meta นะครับซึ่งจริงเนี่ยเราก็สามารถที่จะลองไปเปิดดูนะครับมันจะมีอยู่นะครับ dynamic meta อาจจะเป็นพวกนี้นะครับจริงผมอาจจะต้อง search นิดนึงนะครับก็จะเป็นตัว next.js นะครับแล้วก็ dynamic นะครับหรือ generate นะครับ generate meta โดยหลักการเนี่ยเราจะต้องทำการสร้างตัวแปรนะครับที่ชื่อว่าตัวแปร meta data นะครับขึ้นมา อันนี้คือเท่าที่ไม่ใช่ตัวนี้ผิดอันนะครับ ขอด้านบนนิดหนึ่งโดยหลักการเราทำการสร้างเป็นลักษณะเหมือนฟังก์ชันนะครับ ที่ชื่อว่า generate meta data ขึ้นมา ซึ่งถ้าเกิดเป็น static เนี่ยก็จะใช้แบบนี้ก็คือเป็นตัวแปร export ไปเลย แต่ถ้าเกิดเป็น dynamic ต้องเป็นฟังก์ชัน และภายในฟังก์ชันเนี่ยเราค่อยมีโค้ดในการที่จะไป fetch หรือดึงข้อมูลหรือเอาข้อมูลจะ hard code อะไรก็แล้วแต่นะครับที่มันสามารถ dynamic based on ตัว parameter หรือ string query ที่วิ่งเข้ามาก็ได้นะครับเพื่อให้คุณเห็นภาพเนี่ยผมทำตัวอย่างรอไว้แล้วนะครับก็อันนี้เป็นตัวอย่างของเขานะกรณีแบบเนี่ยจะถูกเรียกอัตโนมัตินะครับ เราทำการส่งพวก param หรือพวก string query นะครับผ่านพวกนี้เข้ามา คุณก็สามารถจะเอาพวกเนี้ยไปทำการ fetch ทำการ search นะครับข้อมูล แล้วก็ทำการ return เข้าไป ก็คือมองว่าในส่วนของ return เนี่ยก็คือ meta data นะครับที่แบบเดียวกับ static นั่นเองด้านบนนะครับ แบบเดียวกับแบบนี้ คราวนี้ผมทำรอไว้แล้วนะตัวต้นแบบผมนะครับก็ผมก็จะมาที่ตรง edit แล้วกัน ผมทำที่หน้า stock edit นะครับแบบนี้นะครับ เพราะเป็นหน้าที่จะโหลดสินค้า ในกรณีนี้ผมจะสร้างฟังก์ชันที่ชื่อว่า generate นะครับ meta ผมจะขออนุญาตก๊อปเลยนะครับ เพราะว่า คุณสามารถที่จะมองว่าเป็นเหมือน template แล้วก็ก๊อปมาก็มา modify ได้นะครับ ผมก็ทำการมาใส่ที่หน้า stock edit ของผมเช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็สามารถวางเข้าไปเลย ต้องบอกว่าโค้ดตรงบริเวณนี้จะเป็นโค้ดที่รันฝั่ง server side นะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดคุณเอาไปใส่เนี่ย คุณจะต้อง make sure ว่าไม่มีคำว่า use client ตรงบริเวณนี้อยู่นะครับผมก็จะวางเข้าไป โอเค ไม่มีอยู่ละ แล้วก็ทำการ import นะครับ next เข้าไปนะครับ import เข้าไป import all missing แล้วกัน โดยหลักการฟังก์ชันนี้ถูกเรียกอัตโนมัตินะครับ ที่ฝั่งของ server side ถ้าเกิดเรายังจำได้นะครับ ก็คือในหน้า edit เนี่ยเราก็ใช้ฟังก์ชันเนี่ยไปทำการ fetch ข้อมูลใช่ไหมครับ ถูกต้องป่ะ fetch ข้อมูลของตัวสินค้า ซึ่งนั่นแหละแล้วก็ใช้หลักการเนี่ยนะครับไปทำการ ดึงข้อมูลสินค้ามาเหมือนกัน แต่ว่าเราดึงที่ฝั่ง server side นะครับ ดังนั้นเนี่ย เราก็จะได้ข้อมูลสินค้าถูกต้องไหมครับ โดยที่ เราสามารถเอาข้อมูลสินค้าเนี่ยมาเป็นชื่อ title ได้เลย เราก็เช็คก่อนว่าถ้ามีนะครับ ก็ใช้ชื่อมัน แต่ไม่มีใช้ชื่อ default ในเคสนี้เนี่ย ถ้าเกิดเราต้องการทำให้เว็บเราเนี่ยมันรองรับพวกโซเชียลเน็ตเวิร์กอย่างเช่น Facebook ที่เวลาก๊อปลิงก์เนี่ยของเราไปวางใน Facebook แล้วมันก็เหมือนกับทำการแกะได้เลยว่าไอ้ลิงก์เราเนี่ยมีรูปอะไรบ้าง แล้วก็ title ยังไง อันนี้ก็จะเป็น Open Graph ของพวก Facebook เป็นโปรโตคอลนะครับ ก็เราก็สามารถที่จะทำการใส่พวกนี้ได้เหมือนกัน แต่ว่าตรงนี้เราจะ test ได้ก็ต่อเมื่อเราขึ้นโดเมนจริงนะครับ ถ้าเป็น localhost เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมสามารถ debug ให้เราดูได้ว่ามันเปลี่ยนจริงนะครับ ก็เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นโครงนะครับ คราวนี้ก็จะทดสอบกันดูนะครับ ก็ขออนุญาตที่จะ refresh ก่อนนะครับ <coughs> โทษทีครับ จากที่เมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ก็ ตรงนี้มันจะ fix นะครับ ถ้าคุณเอาเมาส์ไป hover จะเห็นว่ามันจะ based on ตามชื่อนะสินค้าที่ผมวางมาแล้ว อันนี้ผมจะลอง back กลับไปนะครับ ที่หน้า stock ผมลองเปลี่ยนสินค้าเป็นตัวอื่นบ้าง เป็นตัวนี้นะฮะ ชื่อ Arduino Sensor นะครับ ผมก็เอาเมาส์ไปวาง ก็จะเห็นว่ามันก็จะเปลี่ยนตามนะครับ ในเคสนี้ถ้าเกิดเราทำการ Open นะครับ หรือ View Source Code นะ อันนี้จะ view ดูลำบากนิดนึง เดี๋ยวผมขออนุญาตที่จะ inspect แทนแล้วกันนะครับ inspect มาที่ network นะครับ แล้วก็ refresh ตรงหน้านี้ กด edit นะครับ แล้วก็มาที่ response ก็จะเห็นว่าข้อมูลของ Meta เนี่ยนะครับ ก็จะมาละ จะมีส่วน Open Graph ด้วยนะครับ Open Graph ที่ผมเซตเอาไว้ ตรงนี้จะถูกใช้ในพวก Facebook นะครับ ในการที่จะเหมือนกับโชว์ว่าสินค้าเรามีชื่ออะไรนะครับ แต่ถ้าเกิดจะถามว่าเราก๊อปอย่างเงี้ย แล้วก็ไปวางใน Facebook เนี่ย ผมก็จะว่ามันน่าจะดึงไม่ได้ เพราะมันเป็นลักษณะของ localhost นะครับ เดี๋ยวลองดูว่าดึงได้ไหม นะครับ ผมคิดว่ามันน่าจะดึงไม่ได้นะครับ มันน่าจะดึงไม่ได้ เราต้องนำขึ้นจริงก่อนนะครับ เป็นโดเมนจริงๆนะครับ ก็ ส่วนของไตเติลก็น่าจะมาหมดรูปเราก็สามารถทำได้นะรูปที่เวลาเราโพสต์แชร์ไปเราก็เพียงแค่เซตแต่ว่านี่มันเป็น local host นะครับมันก็เลยจะไม่ได้ อันนี้คือตัวอย่างของการทำ Dynamic นะครับเพื่อจะไปเขาเรียกว่าปรับปรุง SEO ของเรานะครับ Dynamic โอเคนะครับโอเคครับ สวัสดีครับ